Foreo ufo ทู ควรตำหรือไม่ควรตำหรือเขาใช้เวลาในการมาร์กเก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเองทุกคน คือเรียกได้ว่าย่นระยะเวลามาแบบเยอะมากอะไปอันเนี้ยคือเสร็จแล้วทุกคน บอกแล้วว่าเร็วมากๆเลยนะฮะ ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะมาก มันเป็นสิ่งที่ควรมีในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Bus Go Bogus นะครับผมวันนี้ก็อย่างที่ชื่อคลิปนะครับแล้วก็ปกคลิปบอกเลยเนาะว่าเราจะมารีวิวเครื่องมาส์กหน้านะครับ Foreo ufo ทู ตัวนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะปรบมือ สาเหตุที่มารีวิวนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกเป็นรุ่นใหม่มาคือ Foreo ufo ทู นะครับก็มีขึ้นชื่อว่า ทู ใช่ไหมก็แปลว่าเขาก็ต้องมีรุ่น หนึ่ง นะครับ จริงๆมันไม่ได้ชื่อรุ่น หนึ่ง หรอกก็คือ ยู เอฟ โอ ธรรมดานะครับซึ่งกัสอะเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับใช้มาได้เกือบเกือบปีแล้วอะครับก็คือตัวนี้นะฮะก็แน่นอนแหละว่าเขาออกมาใหม่นะก็เลยอยากจะมาเหมือนกับรีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันแหละว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะควรตำหรือไม่ควรตำหรือว่ามีข้อดีข้อเสียหรืออะไรยังไงเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะกำลังลังเลกันอยู่ใช่ไหมว่าแบบจะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีหรือจะแบบอะไรยังไงดีเพราะว่าเอาตรงๆเลยก็คือราคามันค่อนข้างที่จะสูงถูกต้องป้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับรวมถึงจะมารีวิวแล้วก็เล่าประสบการณ์ในการใช้ให้ฟังเนาะว่าแบบเออก็ใช้ตัวนี้มาแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันควรตำไหมทุกคนจะได้สามารถตัดสินใจซื้อกันได้ง่าย ๆ นั่นเองเนาะอ่ะก็จะเป็นอะไรนะครับเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับขออนุญาตมาพูดถึงรายละเอียดนะครับของคุณคนนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะทุกคนจะได้เข้าใจคร่าวๆว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเขาเป็นยังไงทำงานด้วยระบบอะไรยังไงบ้างแล้วมันต่างจากการมาร์กหน้าแค่แบบว่าเอามาแปะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ sheet mask ธรรมดายังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือว่าเขาช่วยประหยัดเวลาในการมาร์กหน้าให้เราได้แบบมากเลยอะคือปกติเนี่ยถ้าเราใช้ sheet mask ใช่ไหมครับเรามาร์กเอาไว้เนี่ยมันก็ต้องมาร์กอย่างต่ำๆก็คือ ยี่สิบ นาทีถูกป่ะหรือว่าบางอันก็ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยกว่าตัวมาร์กเขาจะแบบซึมเข้าไปอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ยประหยัดเวลาขึ้นกว่าเดิมแบบหลายสิบเท่ามาก เพราะว่าตัวเนี้ยครับโดยรวมแล้วนะเขาใช้เวลาในการมาร์กถูไปถูมาเนี่ยประมาณ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเองทุกคน ฟังไม่ผิดครับประมาณแค่ หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับคือเรียกได้ว่าย่นระยะเวลามาแบบเยอะมากอะอย่างบางคนอาจจะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวมันไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วอยากจะมาร์กหน้าก่อนที่จะออกจากบ้านแต่ทำไงรีบ ถ้าเกิดว่าใช้ sheet mask ก็คือรอครึ่งชั่วโมงมันไม่ได้มันไม่ไหวแต่จะต้องแต่งหน้าต่ออะไรต่ออีกมันก็คือแบบเสียเวลาในภาพออกป้าแต่ว่าใช้ตัวเนี้ยแค่แบบนาทีครึ่งอ่ะก็สามารถที่จะทำอย่างอื่นต่อได้เลย คือมันประหยัดเวลามากๆเลยอ่ะแล้วก็เป็นจุดที่การรู้สึกว่าเออชอบจากตัวนี้มากๆนะครับต่อมานะครับข้อที่ สอง อันนี้เป็นข้อใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดซ่อนเอาไว้อยู่ในเนี้ยแบบอีกหลายขั้นหลายตอนมากเดี๋ยวกัสจะค่อยๆ อธิบายไป ก็คือจะบอกว่าในส่วนของข้อที่สองเนี่ยเขามี เทคโนโลยีนะครับในการที่จะช่วยผลักตัวเซรั่มจากแผ่นมาสก์เนี่ยเข้าสู่ผิวของเราได้มากขึ้น อย่างที่บอกไปว่าปกติเนี่ยเราจะใช้ชีสมาสก์แล้วก็แปะเอาไว้เฉยๆ ซึ่งแบบผิวคนเราบางคนรับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยีในการผลักเซรั่มหรือว่าผลัก essence ต่างๆนานาในมาสก์เนี่ยเข้าสู่ผิวของเราเพราะฉะนั้นน่ะผิวของเราก็จะสามารถรับส่วนผสมได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเขามีชื่อนะครับว่า Hyper Infusion Technology นะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยผลักสกินแคร์เข้าผิวของเราได้แบบ Maximum Absorption กันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งในตัว Hyper Infusion Technology เนี่ยเขามี สาม เทคโนโลยีนะครับซ่อนอยู่ในตัว Hyper Infusion นะครับผมสำหรับตัวแรกนี่นะครับก็คือเขามีชื่อว่า Ultra Fast Thermotherapy นะครับปล่อยความร้อนนะครับออกมาจากตัวเครื่องของเขาช่วยในเรื่องของการเปิดรูขุมขนนะครับให้ผิวของเราเนี่ยสามารถที่จะรับสกินแคร์จาก essence จากแผ่นมาร์กอะไรต่างๆนานาเนี่ยได้ดีมากขึ้น ซึ่งรุ่นเนี้ยครับอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นรุ่น สอง หรือว่ารุ่น สอง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาจากรุ่นหนึ่งนะครับปล่อยความร้อนเนี่ยออกมาได้เร็วกว่าเดิมนะครับถึง ห้า เท่าเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะเอ่อปรับอุณหภูมิได้สูงสุดนะครับถึงประมาณ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับความร้อนไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับความเย็นด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยเขาก็มีตัว Ultra Fast Cryotherapy เหมือนกัน ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการปล่อยความเย็นนะครับเพื่อมากระชับรูขุมขนให้กับผิวของเรา ซึ่งนอกจากช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนแล้วนะครับยังช่วยในเรื่องของการแบบล็อกความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ช่วยทำให้เรารู้สึกแบบว่าผ่อนคลายอะไรต่างๆนานาแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นมากขึ้นด้วย ซึ่งก็จะบอกว่าเทคโนโลยีอันเนี้ยมันมีประโยชน์มาก ซึ่งมีประโยชน์ยังไงอ่ะเดี๋ยวทุกคนต้องฟังให้จบนะเพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงสุดท้ายที่กัสรีวิวนะครับผมอ่ะก็ตั้งใจฟังกันดีๆก็แล้วกันในตอนนั้นเนาะอ่ะอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขาก็เป็นรุ่น สอง ก็มีการพัฒนาขึ้นมาจากตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเขาสามารถปล่อยความเย็นได้เร็วกว่าเดิมถึง ห้า เท่านะครับแล้วก็เขาเนี่ยสามารถที่จะลดอุณหภูมิลงมานะครับก็คือทำให้เย็นได้มากที่สุดเนี่ยถึง ห้า องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวครับส่วนอันที่สามเนี่ยนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่อยู่คู่กับผลิตภัณฑ์ของ Foreo มาทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เครื่องล้างหน้านะครับหรือว่าเครื่องแบบนวดบริเวณรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็รวมถึงเครื่องที่แบบว่านวดหน้าที่เป็น Foreo Bear อะไรเงี้ยก็มีใช่ไหมในส่วนของตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัว T-Sonic Pulsation นั่นเองครับเป็นตัวที่สั่นๆนะเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวเครื่องล้างหน้าเขาแล้วแบบว่าเป็นสั่นๆอะไรเงี้ยเออนั่นแหละมันก็คือประมาณเดียวกันนะครับช่วยผลักสกินแคร์หรือว่า essence ต่างๆนานาเนี่ยเข้าสู่ผิวของเราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบผ่อนคลายทำให้ผิวเราเหมือนกับได้รับการนวดการอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองเนาะซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์นะครับของทาง Foreo โดยเฉพาะเลยหาจากที่อื่นไม่ได้นะครับอ๋อใช่ จริงๆอ่ะมันมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงแล้วถ้าเกิดว่าไปรวมกันทั้งหมดเลยนะก็จะกลายเป็นมีสี่เทคโนโลยีใช่ไหมเพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมันคือในส่วนของ Full Spectrum แอล อี ดี Light Therapy นะครับก็คือเป็นการบำบัดด้วยแสงไฟนั่นแหละเนาะคือว่าเวลาที่เปิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาจะมีแสงขึ้นมาแบบนี้จะมีหลายสีมากนะครับมีสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นการแบบว่าเออช่วยบำบัดนะครับให้กับผิวของเราได้ด้วยนั่นเองซึ่งจริงๆ แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับได้ตามความต้องการของเราเลยเนาะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของ Foreo ufo 2 ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขายังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างนะครับจากรุ่นแรกของเขานะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว Foreo ufo 2 ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ Customize ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลย เออเขาจะมีตัวที่เป็น Customize Routine Mode นะครับซึ่งสามารถที่จะเข้าไปตั้งในแอปพลิเคชันได้ด้วยตัวเองนะครับว่าเราแบบอยากจะให้อุณหภูมิเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับให้มันร้อนแค่ไหนหรือว่าให้มันแบบว่าเย็นแค่ไหนอะไรยังไงหรือแม้กระทั่งสี แอล อี ดี เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก Customize เองได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามีเครื่องมาร์กหน้าแล้วนะครับก็ต้องมีแผ่นมาร์กด้วยถูกต้องไหมในส่วนของแผ่นมาร์กเนี่ยอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่การรู้สึกว่าประทับใจกับเขามากๆเลยนะเพราะว่าล่าสุดอะคือเขาออกมาเยอะมากอะทุกคนเขาค่อนข้างที่จะออกมาครอบคลุมทุกปัญหาผิวนะครับเท่าที่กัสดูมานะครับเขามีประมาณสามคอลเลกชันนะครับซึ่งในแต่ละคอลเลกชันเนี่ยมันก็จะมีแบบแยกย่อยแต่ละสูตรกันออกไปอีกนึกภาพออกไหมในส่วนของคอลเลกชันแรกนี่นะครับก็คือตัว Daily Duo นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยสองสูตรนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ในส่วนของตัว Make My Day ตัวนี้ครับทุกคนเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบเติมน้ำให้ผิวแบบขั้นสุดนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมของ hyaluronic acid เนาะแล้วก็สาหร่ายแดงนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำมากๆหรือว่าผิวแห้งมากๆเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าช่วยในเรื่องของการแบบเติมความชุ่มชื้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการแบบว่าปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆที่เราจะไปเผชิญในระหว่างวันด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือสูตรนี้ Call It a Night นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เหมาะกับคนผิวแห้งหรือว่ามีริ้วรอยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดจากโสมนะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกนั่นเองนะครับก็เลยช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบว่าดูเรียบเนียนแล้วก็อ่อนเยาว์ด้วยนั่นเองในส่วนของคอลเลกชันต่อมานะครับเขามีชื่อว่าคอลเลกชัน Farm to Face นะครับน่าจะพอเดาได้เนาะ Farm to Face ก็คือว่าจะมีความเป็นแบบเอ่อส่วนผสมจากธรรมชาตินั่นนี่นี่นู่นหน่อยนั่นเองนะฮะอย่างเช่นสูตรน้ำมันมะพร้าวนะครับกุหลาบบัลแกเรียนะครับแล้วก็น้ำผึ้งมานูก้าด้วยเออนะก็ลองไปดูก็แล้วกันนะครับว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงนะฮะแต่ว่าส่วนตัวที่กัสเลือกสูตร Green Tea ตัวนี้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวนี้ครับเขาจะช่วยในเรื่องของความแบบกระจ่างใสนะครับลดจุดด่างดำต่างๆนานานั่นเองเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบว่าลดความมันควบคุมความมันส่วนเกินอะไรต่างๆนานาพวกนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งคอลเลกชันนะฮะก็คือในส่วนของคอลเลกชันที่ชื่อว่า Advanced นั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ สูตรแต่ละสูตรที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาจะพัฒนามาจากปัญหาผิวโดยตรงเลยครับ อย่างเช่นแบบว่าเอออยากให้ผิวเนี่ยมีความแบบ firm มีความกระชับตัวนี้ก็จะอยู่ในสูตรนี้ในอยู่ในคอลเลกชันนี้นะครับ หรือว่าอย่างที่กัสเลือกมาเนี่ยก็คือสูตรนี้นะครับ อันนี้มีเป็นสูตรที่มีชื่อว่า Matte Maniac นะครับ ก็คืออย่างที่ชื่อเขาบอกเลยว่า Matte นะครับ ก็เหมือนกับรองพื้น Matte นั่นแหละเนาะ เหมาะกับคนที่ผิวมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีสารสกัดจากในส่วนของ charcoal นะครับ ก็เลยจะช่วยในเรื่องของการแบบดูดซับความมันส่วนเกินนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยออกไปได้นะครับ โอเคครับทุกคนก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเราพูดรายละเอียดกันไปแบบเยอะมาก บอกแล้วว่ามันเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าอยากให้ตั้งใจฟังกันเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบกำลังตัดสินใจซื้ออะไรเงี้ยเนาะ ข้อมูลตรงนี้มันมีประโยชน์มากๆนะครับ ทุกคนจะได้รู้เอาไว้ว่าเราซื้ออะไรมานึกภาพออกไหมเออหรือว่าเราแบบกำลังจะเอาเงินไปซื้ออะไรนั่นเอง แล้วก็ต่อไปเนี้ยครับเดี๋ยวกัสจะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับเผื่อว่าบางคนอาจจะแบบคือซื้อมาแล้วแต่ว่ายังใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ยจะต้องใช้ยังไงก็เดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูนะครับโอเค ในส่วนของวิธีการใช้เนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือหลังจากที่คุณซื้อเขามาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็คือว่าให้ทุกคนนะครับไปโหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า Foreo ของเขาเข้ามาก่อนนะฮะพอโหลดเสร็จปั๊บนะครับก็ทำการเชื่อมต่อกันระหว่างแอปนะครับกับตัวเครื่องที่เราไปซื้อมานะครับทีนี้พอเวลาที่เราจะใช้แบบว่ากำลังจะมาร์กหน้าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับก็ง่ายมากอย่างแรกนะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยดึงตัวที่เป็นวงแหวนตรงนี้ครับเขาออกมา พอดึงออกมาเสร็จปั๊บนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการแปะแผ่นมาร์กที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับพอแปะแผ่นมาร์กเสร็จปั๊บนะครับก็ให้ใช้วงแหวนตรงนี้เนี่ยปิดเข้าไปที่เดิมนะครับก็จะเป็นการเหมือนแบบว่าช่วยตึงแผ่นมาร์กด้วยนั่นเองเนาะพอแปะแผ่นมาร์กเสร็จทุกอย่างนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาที่แอปพลิเคชันของเขานะครับจากนั้นฮะก็กดไปที่ ยู เอฟ โอ Mask Treatment นะครับพอกดเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของแผ่นมาร์กเนี่ยทุกสูตรเลยนะครับคือต้องบอกว่าแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะมีอันที่เฉพาะตัวของตัวเองเนาะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการแบบปรับอุณหภูมิต่างๆนานาให้มันเข้ากับสูตรของแผ่นมาร์กนั้นๆด้วยเพราะฉะนั้นเลือกโปรไฟล์ให้ถูกด้วยนะครับเสร็จปั๊บเราก็กด start นะครับเขาก็จะขึ้นมานะว่าแบบเนี่ยขึ้นระยะเวลามานะครับแล้วก็ตรงวงแหวนเนี่ยเขาก็จะมีการแบบเปลี่ยนสีแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ ปรับนะครับอย่างของกัสเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะเป็นอุณหภูมิร้อนก่อนนะครับเพื่อทำการแบบว่าเปิดรูขุมขนให้กับเรานะครับเขาก็จะค่อยๆแบบว่าอุ่นขึ้นนะฮะแป๊บเดียวนะครับเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิที่เย็นขึ้นนะครับหรือว่าเป็นตัว Ultra Fast Cryotherapy นั่นเองนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีแล้วเห็นปะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับจริงๆอ่ะมันใช้ระยะเวลาแบบเร็วมากเลยทุกคนนี่คือจะเสร็จแล้วนะอันนี้คือเป็นส่วนที่กัสรู้สึกว่าชอบมากๆจากเขานะฮะก็ขออนุญาตรีวิวไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับระหว่างที่ใช้เนาะตัวกัสเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเอออยากจะปรนนิบัติผิวของตัวเอง อยากจะดูแลผิวตัวเอง อยากจะแบบว่าเออใส่ใจในผิวของตัวเอง อยากจะมาร์กหน้าให้ได้ทุกวัน อยากจะมาร์กหน้า บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันติดตรงที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้เกียจหนึ่งคนไงเข้าใจไหมแล้วพอเราขี้เกียจเสร็จปั๊บนะครับมันก็จะมีความแบบว่าไม่อยากมาร์กหน้าเออไม่อยากจะแบบนอนแปะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นเหมือนแบบเป็นคนที่มีความ hyper ประมาณนึงอ่ะเออมีแบบสมาธิสั้นประมาณนึงหรือภาพออกปะมันก็เลยจดจ่ออยู่กับอะไรนานๆไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพอแปะแผ่นมาร์กไปปั๊บเราก็อยากจะแบบลุกไปทำนั่นทำนี่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆอ่ะเออว่าง่ายๆพอใช้แผ่นมาร์กแบบเดิมเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเสียเวลานิดนึงก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าพอมาเจอเครื่องนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์กับเรามากเพราะว่าใช้เวลาแค่แบบประมาณนาทีสองนาทีอะไรเงี้ยมันก็เสร็จแล้วนึกภาพออกไหมเออลืมพูดถึงไปเลยว่าระหว่างที่เรากำลังทำไปเนี่ยครับเขาจะมีการสั่นด้วยนะเพราะว่าการสั่นก็คืออย่างที่บอกไปเนาะว่าเป็นในส่วนของ T-Sonic Pulsation นั่นเองเนาะไปอันเนี้ยคือเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วเห็นปะบอกแล้วว่าเร็วมากๆเลยนะฮะแค่นี้เองนะครับก็คือเป็นกระบวนการเสร็จสิ้นการมาร์กเสร็จแล้วหนึ่งครั้งจริงๆเนี่ยสามารถที่จะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้เผื่อว่าบางคนรู้สึกว่าแบบอาจจะยังไม่ทั่วหน้าหรือว่าอาจจะแบบอยากจะเน้นตรงจุดไหนก็สามารถที่จะกดสตาร์ทอีกรอบนะครับแล้วก็จ่อไปแต่ละที่อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเรามารีวิวกันต่อนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็จะไม่ไปล้างนะครับแล้วก็แค่นวดนะครับให้เขาเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวของเราเข้าไปอีกแค่นั้นเองนะฮะก็อีกอย่างหนึ่งที่กัสชอบเนี่ยคือว่ามันไม่ต้องทิ้งมาร์กเอาไว้นานๆใช่ปะเพราะว่าการทิ้งมาร์กไว้นานๆอย่างจากข้อดีอาจจะกลายเป็นข้อเสียได้เลยเพราะว่าถ้าทิ้งเอาไว้จนแผ่นมาร์กมันแห้งคือบางคนเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ใช่ปะครับแล้วก็นอนเล่นมือถือมาร์กหน้าไปดูซีรีส์ไปอะไรเงี้ยแล้วลืมสังเกตตัวเองว่าแผ่นมาร์กอะมันแห้งแล้วแห้งจนแบบกรอบแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมันไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันจะไม่ดีกับผิวของเรามากๆเพราะว่ามันจะเป็นการดึงน้ำกลับแล้วก็ทำให้ผิวของเราอะขาดความชุ่มชื้นได้เลยจากแทนที่ผิวฉันจะชุ่มชื้นกลายเป็นแบบว่าผิวฉันแห้งหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะมันมันมันส่งผลทำให้ปราการผิวของเราอะอาจจะเสียได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นบ่อยๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพอมีเครื่องนี้มาปั๊บมันกำหนดระยะเวลาชัดเจนแล้วเราไม่ต้องแบบว่าแปะเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยสามารถที่จะตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้โดยตรงเลยนั่นเองเนาะอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่กัสรู้สึกว่าชอบจากเขามากๆนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมี trick ในการใช้เขาด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าอันนี้เป็น trick ที่กัสแบบว่าเรียนรู้มากับตัวเองหลังจากที่ใช้ตัวรุ่นแรกเนี่ยมาค่อนข้างระยะเวลาประมาณนึงแล้วเนาะก็คือว่าจริงๆเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้กันดีเนาะว่าเวลาที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยนะครับอุณหภูมิผิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะว่าเราจะแต่งหน้าติดหรือแต่งหน้าไม่ติดหรือแต่งหน้าสวยหรือแต่งหน้าไม่สวยถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยหน้าแบบร้อนมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุณหภูมิผิวมันร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เอ่อผลักรองพื้นออกจากผิวของเราศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่าผิวไม่กินรองพื้นนึกภาพออกปะซึ่งพอผิวไม่กินรองพื้นเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือระหว่างวันเนี่ยเกิดอาการ cakey ง่ายมาก เกิดอาการหน้าเยิ้มหน้ามันอะไรเงี้ยได้ง่ายมากๆ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่จะแต่งหน้านะครับก็คืออุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนิดนึงนั่นเองนะครับซึ่งกัสใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยปรับอุณหภูมิผิวให้กับเราให้เขาเนี่ยปล่อยความเย็นออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเอามานวดแต่ว่าก่อนนวดเนี่ยแนะนำว่าให้ลงมอยเจอไรเซอร์ไปหนักๆนิดนึงนะครับเออแล้วก็ค่อยๆแบบคลึงค่อยๆนวดไปอะไรเงี้ยทำสองรอบสามรอบก็ได้แล้วแต่นะครับอุณหภูมิผิวของเราก็จะดีขึ้นมากๆแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายมากขึ้นสวยมากขึ้นติดทนมากขึ้นไปอย่างนั้นเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างก็เอามาไว้ตรงเนี้ยที่มันเป็นรูขุมขนของเราอะเนาะมันก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนไปเลยครับเห็นปะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยควรตำหรือไม่ควรตำหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็จะขออนุญาตสรุปเอาไว้ตรงนี้ว่าโดยส่วนตัวกันแล้วนะครับรู้สึกว่าใช่ครับมันควรตำมันเป็นสิ่งที่ควรมีในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณมีปั๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะมากแล้วคุณจะสนุกกับการปฏิบัติผิวของตัวเองขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยอะเนาะเออก็เป็นว่าเป็นสิ่งที่โดยส่วนตัวแล้วกันรู้สึกว่าการแนะนำ <laughs> นะฮะแล้วก็สำหรับตัว Foreo ufo ทู เนี่ยนะครับที่กัสเพิ่งจะรีวิวไปในวันนี้เนี่ยตอนนี้เขาวางขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากได้นะครับฟังกันป้ายยาเสร็จปั๊บอยากได้อะไรเงี้ยเนาะก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับที่ Sephora ทุกสาขาเลยรวมถึงทางออนไลน์ด้วยนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะไปกันได้ตามช่องทางนั้นเลยนะครับเดี๋ยวยังไงกันก็จะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้ให้ก็แล้วกันเนาะและนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเครื่องมาร์กหน้า Foreo ufo ทู ตัวนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่ารีวิวนี้นะครับจะช่วยตอบคำถามให้กับใครหลายคนได้เนาะว่าเขาดีไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าอาจจะช่วยหลายๆคนนะครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่ได้เนาะว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับคำตอบก็คือว่าไปซื้อจ้ะแม่ <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปตอบอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากพอสมควรเลยแบบว่าเมามอยหอยสังกันแบบเยอะมากจริงๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าอินกับตัวนี้มากๆนะครับแล้วก็ชอบมากๆจริงๆก็เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปมากกว่านี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย